สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะโน้ตบุ๊ก Acer รุ่น TravelMate P สองสี่เก้า ครับ ซึ่งจะอยู่ด้านหลังตัวเล็กๆนะครับ วิธีการถอดก็จากการน็อตทั้งหมดก่อนนะครับ รุ่นนี้จะเป็นน็อต ไซส์เดียวกันหมดนะครับ ตัวฝาหลังนะครับ ยกเว้นใต้ ดี วี ดี นะครับจะคนละไซส์กัน จากนั้นก็ทำการเลื่อนฝาหลังนะครับ เลื่อนลงนะครับตัวนี้ จะมีน็อตซ่อนอยู่หนึ่งตัวครับ จากนั้นดึงฮาร์ดดิสก์ขึ้นนะครับ งัดข้างด้านข้างละข้างล่างนี่นะครับ ขึ้นนิดนึง ดึงออกมา ตัวนี้จะเป็นตัว เขี้ยวล็อกนะครับเราจะการดึงขึ้นได้เลย ส่วน ดี วี ดี ก็เลื่อนทางซ้ายนะครับ มีน็อตซ่อนอยู่สามตัวนะครับนี่คนละไซส์กับตัวฝาหลังนะครับ เราทำการถอดให้หมดก่อน ใช้ไขควงตัวเล็กนะครับ ตัวนี้อย่าใช้ตัวใหญ่ เดี๋ยวหัวมันจะเสียนะครับ เมื่อถอด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการแงะนะครับ ก็ใช้เล็บนะครับเนี่ยครับจิกไปนิดเดียวก็จะหลุดแล้วครับ แล้วก็เมื่อหลุดข้างๆหมดแล้วครับด้านหลังนี่จะมันจะแน่นหน่อยนะครับหลุดยากนิดนึง นะครับ นี่จะงัดยากนิดนึงนะครับ มันจะแข็งนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะมีสาย อยู่หนึ่งเส้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ถอดสายออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะติดกับฝาหลังครับตัวนี้ ก็ทำการถอดแรมออกก่อนนะครับเราจะโดนแรม นะครับ อืม ก็ทำการยกขึ้นนะครับ โดยการเลื่อนมาทางยกนิดนึงนะครับ เลื่อนมาทางขวานะครับ เพราะตรงนี้จะติด ติดตัวกระจอนะครับ นิดนึงนะครับ นะครับ ตรงนี้จะเป็นสายลำโพงนะครับ ลำโพงสองตัว นะครับ ก็ ฝรั่งก็ไม่ยากครับนี่ก็ง่ายๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยกดติดตามใต้วิดีโอให้ผมด้วยครับ ขอบคุณมากครับ